จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด สิบเก้า ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด สิบเก้า ครับ สำนักงานประกันสังคมเปิดเผยมีเงินกองทุนกรณีว่างงานอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทเพียงพอต่อการจ่ายให้แก่ผู้ทำประกันตนมาตรา สามสิบสาม แต่ทำไมยังจ่ายไม่หมดทุกคนติดตามครับ จู่โจมกระทรวงแรงงานหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าตอนที่เกิดวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนั้นนะครับเมื่อตอนต้นปีมกรากุมภาคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันกกรประเมินไว้ว่าจะส่งผลกระทบให้มีคนตกงานมากถึงเจ็ดล้านคนครับแต่มาถึงปัจจุบันนี้ความเป็นจริงต่ำกว่าการคาดการณ์มากมีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มายื่นขอรับการเยียวยาจากกองทุนกรณีว่างงานเพียงหนึ่งล้านสองแสนคนเท่านั้นครับ อ้าวถามต่อเมื่อน้อยกว่าที่คาดการไว้แล้วทำไมการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จึงยังล่าช้าล่ะครับฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตอบนะครับ
คือเรื่องหนึ่งคือคอมพิวเตอร์เราไม่เคยเปลี่ยนมาเป็นคอมพิวเตอร์ ที่ จะทำงานหนึ่ง ก็ต้องหยุด แล้วก็ ทำ เอาอีกแบทหนึ่งใส่อีกเรื่องหนึ่งใส่ ก็ตอนนี้ก็บอกให้ซื้อใหม่ อ่าอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า คนที่ขอมาต้องมีสองคนไม่ใช่คนเดียว คือทั้งลูกจ้างและนายจ้าง อ่าพวกที่ ลูกจ้างและนายจ้างเซ็นหนังสือมาถูกนี่เราโอเคควรจะจ่ายได้เสร็จภายในวันจันทร์ทั้งหมดประมาณ ห้าแสนกว่าคน อีกห้าแสนมีปัญหาเรื่องนายจ้าง เซ็นหรือไม่เซ็นอะไรก็ตามนะครับ
นายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมซึ่งปกติเป็นคนพูดน้อยทำงานเยอะบอกว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมในส่วนกลางนะครับเร่งกรอกข้อมูลนายจ้างลูกจ้างให้แมทชิ่งจับคู่กันกลับบ้านดึกดื่น สองสาม ทุ่มทุกคืนด้วยเหตุผลเดิมก็เหมือนกับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานชี้แจงไปนั่นแหละครับ
ก็รอส่วนหนึ่งเนี่ย รอให้นายจ้างมารับรองฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ขอให้นายจ้างเร่งมารับรองความเป็นลูกจ้างของตัวเอง
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินายจ้างสามารถดำเนินการผ่าน e-form ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ประกันสังคมก็จะรีบจ่ายเงินเยียวยาให้กับลูกจ้างภายในสามวันทำการครับช่วงถามแรงตอบแรงถามนายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานว่าทำไมนายจ้างถึงยื้อเวลาไม่ยอมมารับรองการหยุดงานให้ลูกจ้างมาตราสามสิบสามสักทีครับ
นายจ้างเองก็กำลังวางแผนอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับบริษัทเราใช่ไหมท่านท่านก็ลองคิดดู
คือเลขไม่สอดคล้อง
แต่ว่าตอนนี้ลูกจ้างเขารอไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าจึงไม่ได้รับเงินเยียวยาคนว่างงานครับ
ไม่ได้เขาไม่มีเขาไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายเงินสมทบประกันว่างงานไง
แล้วลูกจ้างนายจ้างที่แมทชิ่งจับคู่กันแล้วเมื่อไรจะได้เงินเยียวยาเสียทีครับ
เงินถึงกระเป๋าไปแล้วสามแสน
ใช่
แล้วก็วันจันทร์นี้จะได้อีกสองแสนเป็นห้า
อีกสองแสนเนี่ยอาทิตย์เนี้ยวันเนี้ย
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานะกะปังแหงมขยายเวลาเคอร์ฟิวจากสี่ทุ่มไปถึงตีสี่ไปจนถึงสิ้นเดือนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าในวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างนี้ผู้กำกับหลายนายต้องนอนอยู่ที่สน.กลับบ้านไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับไม่อยากจับชาวบ้านที่ทำผิดกฎหมายผิดกฎเคอร์ฟิวหรอกครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันเถอะครับ ขอร่วมปรบมือเป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกะปาแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน